วันนี้ต้มข้าวต้มกุ๊ยทานค่ะ ข้าวต้มกุ๊ยใส่ใบเตยวันนี้ กับข้าว ผัดผักกาดดองใส่ไข่ค่ะ ทอดกุนเชียงค่ะ ถั่วลิสงคั่วค่ะ ปลาเค็มตัวเล็กทอดกรอบ ปลาทะเลตัวเล็ก ปลากระดีน้ำจืด น่าทานไหมคะ วันนี้เมนู ต้มข้าวต้มกุ๊ยค่ะ เข้ามาชมฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ